พี่บุ้งยังไม่เสร็จ ได้ได้
พี่บงไปอ่ะไปดู
อานัทค่ะไอ้ไอ้ค่ะวันนี้มาส่งพี่
พี่พี่
ครับ
พี่นัทครับ
เป็นครั้งสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ที่มาส่งพี่เขานะครับ ก็วันนี้ก็จริงๆทุกคนก็คงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกครับ แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วก็ทุกคนก็เสียใจ วันนี้จะเห็นว่าบรรยากาศในงานก็ ก็มีทั้งคนที่ที่รักพี่นัทจากหลายๆที่เป็นแฟนคลับ เป็นคนที่ติดตามข่าวเยอะมากๆแบบ ลุงป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยแหละจริงๆก็เป็นเพื่อนในวงการเดียวกัน ก็ต้องแบบขอบคุณมากๆที่เห็นวันนี้ก็ หลายๆครั้งที่ลึกๆอาจจะที่พี่พุทธจะพูดตลอดว่าพี่นัทจะคิดว่าบางทีคนไม่รักแกหรือเปล่า หรือว่าเอ๊ะแก อาจจะบางทีเจอกระแสอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับ ก็วันนี้มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วแหละตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็ส่วนหนึ่งก็คือเห็นว่ามีคนรักพี่เขาเยอะจริงๆ วันนี้ส่วนคนที่รักพี่นัทก็คงเสียใจอะครับกับกับวันนี้แล้วก็ เอ่อก็คงทำวันนี้ให้ดีที่สุดให้ให้พี่เขาจากไปอย่างสงบอะครับ
เราได้บอกอะไรกับพี่เขาไหมคะ ตอนที่แบบไปช่วยยกร่างเขาเคลื่อนมา
จริงๆตลอดที่อยู่ในงานเนาะไอก็จะพูดแค่ว่าขอให้พี่ไปไปดีนะพี่ขอให้พี่ไปในทางที่พี่อยากจะไปขอให้พี่ไปสู่สุคติขอให้พี่ไปสงบขอให้ เรามีโอกาสได้เจอกันอีกสักวันหนึ่งครับ
ตั้งแต่พี่เขาไม่อยู่จนถึงวันนี้เราแบบมีฝันมีอะไรบ้างไหม
คือตัวผมเองอะคงแบบไม่ไม่ได้ฝันถึงไม่ได้จะเขาบอกว่าถ้าความเชื่อเนาะพี่เขามาหาหรือเปล่าอันนี้พูดตรงๆว่าพี่เขาก็คงไม่ได้มาหาด้วย ไอจะบอกเลยว่าคือช่วงที่เกิดเรื่องพี่นัทเนี่ยไอนอนนอนเช้าเกือบทุกวันนะก็นอนเช้าทุกวันเพราะว่า นอกจากทำงานทำรายการแต่ทั้งรายการของทีวีรายการออนไลน์นะก็ ยังมีงานของพี่เขาขึ้นมาด้วยมีเดินทางไปเชียงรายไปดูเรื่องไปสอบปากคำอะไรอย่างเงี้ยครับเวลานอนเนี่ยน้อยบางวันอ่ะสองสามชั่วโมงอะไรเงี้ยครับก็พี่เขาก็ยังไม่ได้มาแต่ถ้าถามคนใกล้ชิดหลายๆคนก็อาจจะมีแบบ ไปบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างในส่วนของผลคดีที่มันสรุปออกมาแล้ว
อืม
ว่าเป็นการที่เหมือนทางเอ่อทางพี่นัทเอง
ที่นัทเขา
ตัดสินใจด้วยตัวเอง
ครับ
อันนี้เราเราอยากบอกยังไงหรือเราได้มีการพูดคุยกับคนใกล้ตัวที่อยู่ในเหตุการณ์ยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆได้คุยกับคนใกล้ตัวที่อยู่ในเหตุการณ์พยานทุกคนก็คุยกันตลอดนะครับแล้วคุยถามเรื่องราวทั้งหมดแหละ ถามจนกระทั่งตั้งแต่คดีมันยังไม่ได้จบอะครับก็ทุกอย่างมันก็เคยเคยถ้าเกิดว่าใครสนิทกับไอไอก็จะบอกไปว่าเออหลายๆอย่างมันก็อาจจะบ่งชี้ไปในทางทิศทางนี้แต่ว่าสุดท้ายไอก็ไม่การันตีไม่ได้ฟันธงว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนจนกระทั่งกว่าเจ้าหน้าที่จะจะพิสูจน์ทุกอย่างแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนี่ต้องขอบคุณด้วยตั้งแต่ตั้งแต่ภาคหนึ่งใช่ไหมครับนนทบุรีบางกรวย ตำรวจทุกภาคส่วนเห็นบอกว่า ขนกันมาหมดเลยพิสูจน์หลักฐานด้วยก็ถือว่าขอบคุณมากๆที่แบบเอามาพิสูจน์เรื่องนี้เพื่อให้มันมันมันกระจ่าง ว่าสุดท้ายแล้วคืออะไรกันแน่จนกระทั่งหลักฐานมันชี้ชัดแบบนั้นก็ต้องก็เคารพการตัดสินใจของพี่เขาครับ
อืมอย่างส่วนตัวช่วงที่เราทำรายการมาที่มีการตามหาความจริงอะไรก็แล้วแต่เงี้ยค่ะมันมีเสียงมาทั้งสองด้านทั้งแง่ที่แบบว่าเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการที่นำเรื่องราวของพี่เขาออกมาเผยแพร่อันนี้ส่วนตัวไอซ์อยากจะบอกอะไรกับคนที่ติดตามบ้าง
เอ่อเราอยู่ในวงการข่าวอะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับสื่อไหนกับใครไม่ว่าจะเป็นคนในวงการหรือไม่คนนอกวงการเรื่องนี้ผมว่าเป็นข่าวอยู่แล้ว
อืม
แต่ เราจะทำข่าวออกมาในรูปแบบไหนที่จะให้เกียรติพี่นัทได้มากที่สุดให้เกียรติครอบครัวได้มากที่สุด
อืม
ผมว่าทุกคนรู้สไตล์การทำงาน อยู่แล้วว่าปกติอย่างไอซ์เองพี่พุทธเองทำงานสไตล์ประมาณไหนหรือแม้กระทั่งสื่อหลายๆสื่อทำงานสไตล์ประมาณไหนพอพอวันนี้มันเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ เราต้องบอกว่าเราก็เราก็เคารพเกียรติของคนตายมากๆแล้วก็ ให้ ให้ความเป็นธรรมกับพี่นัท
อืม
เพื่อมันมีเสียงที่อาจจะพูดไปต่างๆนานาในทิศทางที่อาจจะผมต้องบอกว่ามันมีทิศทางที่ไม่ดี
อืม
เมื่อมันมีทิศทางที่ไม่ดีเกิดขึ้นพี่นัทพูดอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
ไอซ์พี่พุทธทีมงานคนที่รักพี่นัทถือว่าเป็น เป็นกระบอกเสียงให้ได้ในส่วนหนึ่งที่จะตอบได้เท่าที่ตอบ เมื่อพี่นัทเขาตอบอะไรไม่ได้แล้วเพื่อให้การจากไปพี่นัท สงบที่สุดครับ
อืม
แล้วเราเสียใจไหม
เรายืนยันว่าที่ผ่านมาก่อนที่เราจะทำเรื่องราวต่างๆได้มีการคุยกับทางครอบครัวขออนุญาตอะไรเป็นที่เรียบร้อย
ขออนุญาตหมดครับก็คุยตั้งแต่วันแรกจริงๆแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้เปิดเรื่องนี้มาตั้งแต่วันแรกเนาะ
อืม
ถ้าเราย้อนกลับไปวันแรกที่มีข่าวว่าพี่นัทเนี่ยเริ่มเริ่มจากไป
อืม
ไม่ใช่คนที่ใกล้ตัวที่สุดในการเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผย
อ่าใช่
ณเวลานั้นไอเองก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าพี่นัทเป็นอะไร
อืม
ไอได้ข้อมูลจากคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุคนที่ไปเจอร่างได้คุยกับกู้ภัยได้คุยกับพี่สื่อที่เขาเข้าไปก่อน
อืม
ได้คุยกับกู้ภัยที่เข้าไปก่อน จนกระทั่งทุกอย่างมันก็แน่นอนนะครับทุกคนก็ต้องเช็คข่าวเนาะมันก็จะกลับมาหาที่คนใกล้ตัวที่สุดนั่นแหละ เสร็จปุ๊บแล้วสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงมันก็เลยเกิดจากการที่ว่าเราก็ confirm ว่าพี่นัทจากไปจริงๆ
อืม
ส่วนจากไปด้วยอะไรจะอะไรก็ตามเดี๋ยวก็ต้องรอไปตามกระบวนการแต่วันนี้ผม confirm ได้แค่ว่าพี่นัทจากไปจะสังเกตว่าทีมที่อยู่ใกล้พี่นัทที่สุดจะไม่ได้เป็นทีมแรกในการที่จะบอกว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดจากความสงสัยครับบางข้อสงสัยที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญที่เราต้องชี้แจงเราก็จะชี้แจง
อืม
บางข้อสงสัยที่เราคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นที่ต้องชี้แจงเราก็ไม่ได้ไปพูดถึงมัน
อืม
ถ้าอะไรมันมันหนักแล้วมันเป็นผลกระทบ จำเป็นกับพี่นัทมากที่สุดไอ้ว่าสิ่งนั้นเราก็จะตอบ
อืมแต่คือเรายืนยันว่าเราได้มีการคุยกับครอบครัวเรียบร้อย
ครับ คุยคุยตลอดครับเพราะว่าตั้งแต่วันแรกคุยกับครอบครัววันแรกพอไปเจอเนี่ยสิ่งแรกที่บอกเลยว่าใครประสานครอบครัวพี่นัทได้ฝากคนนั้นประสานหน่อยก็มีเพื่อนที่ที่บอกว่าประสานกับครอบครัวพี่นัทที่เชียงรายได้ก็บอก สิ่งแรกที่ไอ้พูดเลยว่าไอ้รับโทรศัพท์เมื่อไอ้รู้ว่าพี่นัทจากไปไอ้ไอ้ไอ้คุยกับคนปลายสายว่า คนตรงนั้นน่ะมีใครที่ติดต่อครอบครัวพี่นัทได้ไหมถ้าติดต่อได้ฝากแจ้งครอบครัวก่อนเลย
อืม อืม
ว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นเพราะ ไอ้รู้ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันจะขึ้นหน้าโซเชียล
อืม
อยากให้ครอบครัวได้รู้จัก ไม่ว่าจะใครก็ตามที่ไม่ใช่โซเชียลอ่ะที่เขาโทรไปบอกก่อนเลยครับมันจะน่าจะน่าจะ กระทบจิตใจเขาน้อยที่สุด
อืมแล้วอย่างวันนี้ที่เราได้มาเจอบิ๊กเราได้มีการพูดคุยหรือเคลียร์ใจอะไรกันไหมคะยังไง
คือเราไม่ได้ไอเองไม่ได้ติดใจอะไรกับกับทางบิ๊กแล้วก็พยานทั้งทุกคนนะครับ
อืม
เออไม่ได้มาเคลียร์อะไรครับก็มีแต่ให้กำลังใจแหละก็บอกว่าให้น้องน้องเดินหน้าสู้ต่อไปวันนี้ ในเรื่องของอะไรก็ตามที่น้องอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้ครับก็ให้ให้มันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนาะมันเป็นบทพิสูจน์ไปแล้วพอเวลามันผ่านไปกระบวนการยุติธรรมมันเกิดขึ้นน้องก็ได้พิสูจน์แล้วแหละว่ามันไม่ได้เกิดการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้นส่วน ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ตามข้อมูลอะไรที่ได้รับมาอันนี้ผมว่าก็แล้วแต่มัน มันไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อมมีคนคิดต่างอยู่แล้วครับ
แล้วสุดท้ายเราเสียใจไหมคะในฐานะที่เราสนิทกันเราทำเพื่อพี่ของเราแต่สุดท้ายโดนหาว่าหวังเรตติ้ง
อืม อ่าไม่ถ้าเสียใจไหมที่คนวิจารณ์นะครับผมไม่ได้เสียใจที่คนวิจารณ์หรือเปล่าแต่ว่าขอบคุณคนที่ติดตามขอบคุณคนที่ คอยดูผมว่าทุกคนที่วิจารณ์ก็คงเป็นคนที่หวังดีเพราะอยากจะรู้ว่าความจริงคืออะไรวันนี้คำวิจารณ์เหล่านั้นเราก็ทำให้เต็มความสามารถแหละครับว่าเราจะได้คำตอบออกมาเป็นยังไงเมื่อวันนี้กระบวนการมันออกมาแล้วผมว่าทุกอย่างมันสิ้นสุด มันบทสรุปมันจบไปแล้วว่าวันนี้พี่ณัฐเลือกเลือกแล้ว ดังนั้นไอก็ถือว่าเราทำดีที่สุดเพื่อจะพิสูจน์ไม่ให้คนไปคิดอื่นๆว่า ไปกล่าวหาใครว่าทำร้ายไหม ไป ตีความต่างๆนานาสุดท้ายคือวันนี้มันตอบได้ว่าพี่ณัฐเลือกเองครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ